สวัสดีครับ เอฟ ซี สิงห์นะครับ นี่คือพระนางพญานะครับ มือตกเข่านะครับเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพระ อายุเนี่ยสี่ร้อยปีนะครับขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นดูความเก่านะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ดูพิมพ์ทรงให้แม่นๆนะครับ แล้วพระกุเนี่ยกุนี้เนี่ยพระนางพญาเนี่ยอยู่ในกุ เพราะฉะนั้นจะต้องมีธรรมชาติที่เกิดขึ้นสำหรับองค์นี้นะครับ เราจะเห็นรากเถาวัลย์เห็นไหมครับเนี่ยรากไม้นะครับรากเถาวัลย์ที่อยู่จับอยู่บนในซอกของตรงหัวเข่าขององค์พระเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ ถ้าเชื่อแนวทางของสิงห์นะครับ ใช้พิมพ์สากลนิยมนะครับ และมวลสารเนี่ยทุกอย่างความเก่าธรรมชาติจะได้นะครับ แล้ววิดีโอหน้าเนี่ยสิงห์จะนำอีกองค์มาให้ชมกันนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยเรามาชมกันก่อนวันนี้เนี่ยนี่คือนางพญาเข่าตรงมือตกเข่าอายุ สี่ร้อย ปีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปวิดีโอนี้ถ้าท่านไหนเห็นแล้วกรุณาชอบกดไลค์กดแชร์ให้สิงห์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วติดตามคลิป